นี่ สวัสดีครับ อยู่กับบอมร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาทำ ภารกิจ clearing ครับ clearing รื้อถอนบ้านเก่าครับ รื้อถอนบ้านเก่าแล้วตักเศษปูนไปทิ้งนะครับ วันนี้ใช้ เจ้า kubota 5 ตันครับ kubota 5 ตัน เพราะว่านี่ครับพื้นที่แคบครับ ที่แคบเจ้า kubota 5 ตันของเราเนี่ยมันจะคล่องตัวครับ ค่อนข้างที่จะคล่องตัวในการตักการ เข้าในที่แคบนี้ ของเขาเลยล่ะครับ ตักใส่6 ล้อของเราเนี่ยครับ FC9J ของเรา210 แรงม้าครับ ตักใส่6 ล้อคันนี้ครับ อาจารย์บิว ทำการแสดงเหมือนเดิมครับ ผมมีหน้าที่ถ่ายคลิปครับ นี่ครับ สเต็ปการดึงครับ นี่ดึงปูนครับ ดูแล้ว เหมือนไม่แรงนะครับนี่ ว่า ไม่เคยทำให้ผิดหวังสักงานนะครับนี่ เจ้า kubota เนี่ยครับ ก็ ลังไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ ให้จัดแบบเต็มกล่องเลยนะครับเนี่ย ให้ใส่แบบ นั่นเลย ตักยากครับ ก้อนปูนมัน ก้อนใหญ่ ฟังดูอย่างนี้เหมือนเร่งเครื่องไม่เยอะนะครับเนี่ย แต่ว่าก็ เร่งก็เยอะอยู่พอสมควรครับแต่เราดูไกลๆอย่างนี้มัน เหมือนเร่ง มุมนี้ครับ มุมด้านบนครับ ใส่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะครับ จะใส่เพิ่มไปเรื่อยๆครับ วันนี้เข้าทางเลยนะครับอากาศดีครับครึ้มๆครับ ฝนตกเมื่อคืนอากาศดีเลยวันนี้ แถวร้อยเอ็ดนะครับ งาน ทุบบ้านเคลียริ่งแบบนี้นะครับ หรือจะใหญ่ๆกว่านี้ก็ได้นะครับแบบ3 4 5 ชั้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ แถวร้อยเอ็ด ติดต่อได้ครับ ต่อเดี๋ยวจะเสนอราคาให้ได้ครับ งานรื้อถอนทุบตึกนี่3 4 ชั้น 5 ชั้นนี่ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูเสนอราคาให้นะครับ โอ้โห มัน ก้อนใหญ่ครับ กระบะนี่พังหมดแล้วครับกระบะ แต่ไม่เป็นไรครับ รถเราซื้อมาใช้งานอยู่แล้ว ส่วนมากก็ มีแต่อิฐบล็อกแล้วครับ นี่ครับ สะเทือนทั้งคันครับ ก้อนใหญ่ ดูมุมนี้ครับ นี่ ตักไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ถ้าเป็นปกติถ้างานอย่างนี้นี่120พอดีครับ ใช้เจ้าฮิตาชิ120นี่ พอดีนะครับการงัดการอะไรนี่ก็ ไม่แพ้รถครับ นี้5 ตันก็ เกินกำลังรถอยู่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ จบได้เหมือนกันครับ5 ตันรับจบได้เหมือนกัน แต่ในที่แคบมี5 ตันตัวนี้เนี่ยคล่องตัวมากครับของผมคันนี้ เจ้าเขียวอะไรยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับนี่แต่ที่แน่ๆเจ้าเขียวแน่นอนแล้วครับนี่ ของอาจารย์บอยเจ้า เขียวซับไปแล้วครับแต่ว่าจะเอาชื่อเขียวซับนะครับ ของผมนี่ ไม่รู้จะเอาชื่อเขียวอะไรดีครับ อันตรายครับ ตักยากครับตักยาก ใกล้เคียงแล้วครับ นี่ ไล่เก็บงานแล้ว ใกล้เคียงแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30ครับ ประมาณ เที่ยวหนึ่งครับอย่างมากก็2เที่ยวครับ ก็ จะปิดงานแล้วครับ ปิดงาน รับเงินแล้วครับ สำหรับภารกิจวันนี้ ชิลมากครับวันนี้ นี่ครับดูครับคานใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่มากครับ นี่ครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ไม่เหลือครับ เหลือ ไล่ปัดจากตรงที่รถยืนออกไปก็ รับเงินแล้วครับวันนี้นี่ 9J วันนี้ กิจเรียบร้อย นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ